ใครมองหาสมาร์ทโฟนราคาต่ำหมื่นที่มาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นนะครับ จอใหญ่แบตเยอะชาร์จไว GPS ก็ไวด้วย ลองมาดูรุ่นนี้ครับ OPPO A เจ็ดหก ดูเหมือนว่า OPPO A Series ในรอบนี้นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนสเปคหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นมาด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว เอ สิบหก เค ที่เพิ่งรีวิวไปเนี่ยก็มีมาตรฐานการทนพวกละอองน้ำละอองฝุ่นได้นะครับ และตัว OPPO A เจ็ดหก ก็เช่นเดียวกันครับ ผ่านมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ก็คือสามารถทนพวกฝุ่นละอองแล้วก็พวกละอองน้ำหรือว่าฝนตกได้ด้วยนะครับ กับตัวนี้แถมราคาที่เปิดมาก็ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึง แปดพัน ด้วยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด HD Plus มาพร้อมกับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ถ้าเกิดเราเป็นสายเล่นเกมต้องการ touch sampling สูงๆหน่อย ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตภายในก็เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี นะครับ มาพร้อมกับ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งในส่วนของตัว RAM เนี่ยก็ยังสามารถใช้ตัว expansion นะครับ เอาหน่วยความจำเนี่ยไปแปลงเป็น Memory Serve ครับ Virtual RAM ขึ้นมา บวกเพิ่มอีกประมาณ ห้า กิกะไบต์นะครับผมก็ทำให้มี RAM ใช้งานอยู่ที่ราว สิบเอ็ด กิกะไบต์ นอกจากสเปคภายนะครับ อีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมองหากันในสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แพงมากนัก ก็จะมีกลุ่มที่อาจจะซื้อไปใช้งานขับรถเป็นไรเดอร์นะครับ พวก GPS โอเคหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทาง OPPO ใส่เซ็นเซอร์มาให้ครบหมดเลยนะครับ พวก gyroscope magnetometer นะครับเนี่ยครับ ถ้าลองเปิดเช็คกับแอปทดสอบ gyro เนี่ย ก็จะมีข้อมูลเซ็นเซอร์ทุกตัว yes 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 คือมีให้ใช้งานทั้งหมดเลย ในการทดสอบตัว GPS นะครับ เนี่ยฮะ เปิดมาปุ๊บ แป๊บเดียวขึ้นมา สี่สิบ กว่าดวงครับ แล้วก็ล็อกใช้งานได้ ยี่สิบ กว่าดวงเลยทีเดียว เรียกว่าความแม่นยำความเร็ว GPS นั้นโอเคเลยครับ ดีงามมากๆนะครับเช็คทิศเหนือทิศใต้ได้ด้วยเห็นไหมมีตัวของ magnetometer ที่เป็นเข็มทิศ เพราะฉะนั้นก็ช่วยเรื่องของการนำทางครับ การระบุตำแหน่งก็แม่นยำขึ้น ระยะคลาดเคลื่อนก็จะน้อยหน่อย แถมตัวเครื่องมาพร้อมกับ ไอ พี ห้าสี่ ครับ เรียกว่าสามารถทนกับพวกฝนตกละอองฝนได้สบายๆ แต่ตอนนี้พวกไรเดอร์เขาชอบมีร่มอ่ะนะติดไว้อยู่แล้ว ส่วนหนึ่งก็กันฝนใช่ไหม อีกส่วนนึงคือกันอะไร ความร้อนครับ เพราะว่าแดดบ้านเราตอนนี้คือหูดุมากๆ เผลอๆความร้อนของแดดเนี่ยอาจจะอันตรายกว่าเม็ดฝนที่หล่นลงมาใส่สมาร์ทโฟนซะอีกครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บน Android สิบเอ็ด นะครับ พวกฟังก์ชันฟีเจอร์ในการแบ่งหน้าจอก็มีมาให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ คือในการใช้งานทั่วไปไม่น่าเป็นปัญหาครับ เพราะว่า แรมก็ หก กิกะไบต์ นะครับ บวกเพิ่มได้อีก ชิปเซ็ตก็เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ คราวนี้เรื่องการเล่นเกมโอเคหรือเปล่า การเปิดกราฟิกระดับสูง frame rate สูงนะครับ จากทดลองเล่นมาตัวของ อาร์ โอ วี นะครับ OPPO A เจ็ดหก เนี่ยก็สามารถจะปรับกราฟิกสูงได้ครับ อาจจะไม่ได้สูงสุดในส่วนของตัว detail รายละเอียดนะครับ แต่ก็สามารถเปิด หกสิบ เฟรมได้ด้วย ขณะเดียวกันก็สามารถจะเลือกบันทึกหน้าจอ ไประหว่างที่เล่นได้นะครับ frame rate มีแกว่งบ้างแต่ไม่เยอะครับผมก็คือหล่นจากประมาณ หกสิบ มาช่วง ห้าสิบ ต้นๆ หรือว่า สี่สิบ ปลายๆ เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่อัดหน้าจอไปเลยเนี่ยก็ค่อนข้างจะนิ่งที่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆ ถึง หกสิบ ครับ ส่วน พับ จี New State ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมสามารถเลือกปรับกราฟิกแล้วก็ frame rate ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะปรับให้ความลื่นไหลของตัวเกมมากน้อยแค่ไหนครับผมอาจจะเลือก frame rate เป็น Ultra ก็ได้ แล้วก็ปรับกราฟิกลงมาที่ระดับกลางหรือสูง เรียกว่ายังได้detail เรื่องของความสวยงามกราฟิกของตัวเกมนะครับแล้วก็ได้ frame rate ที่สูงด้วย ส่วนชุดกล้องของ OPPO A เจ็ดหก นะครับ ตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับ เซ็นเซอร์หลัก สิบสาม ล้าน และส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้อง Depth Sensor หรือว่า Bokeh นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ OPPO อยู่กับตัวของการเกลี่ยใบหน้าให้เนียน แล้วก็ Portrait Retouching ก็คือตัว เอ ไอ เนี่ยมันสามารถจะตรวจจับใบหน้านะครับ แล้วก็มีการสแกนคร่าวๆ ซึ่งเราก็สามารถจะมาปรับการตั้งค่าเพิ่มเติมได้ อาจจะมีโหมด Auto เอ ไอ ที่ไล่เกลี่ยใบหน้าให้ตามเลเวลที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ หรือจะเลือกปรับเป็นส่วนๆ อันนี้ก็สามารถทำได้ครับ ตั้งแต่เรื่องของผิวแก้ม ขนาดของดวงตานะครับ จมูกคาง พวกนี้นะครับ ก็สามารถมาไล่ปรับตามเลเวลได้ นอกจากตัวของ Portrait Retouching นะครับ ยังสามารถเลือกถ่ายบุคคลแบบละลายฉากหลังหรือ Portrait Mode ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนสำหรับการเซลฟี่ที่แสงน้อยด้วย นอกจากนั้นยังรองรับการถ่ายเซลฟี่นะครับแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็มีตัว การ fill light หรือว่าเติมแสงเข้ามาให้ด้วย กรณีที่ว่าแสงไม่พอหรือว่าแสงน้อย ส่วนกล้องหลังก็มีตั้งแต่โหมดถ่ายภาพทั่วไปนะครับ portrait ละลายฉากหลังนะครับ มีโหมดกลางคืนสำหรับการถ่ายภาพที่แสงน้อยนะครับ ซึ่งก็จะมีตัว เอ ไอ นะครับที่สามารถจะเปิดให้ detect หรือว่าตรวจสอบซีนต่างๆ ได้ อย่างเช่น อาหาร ท้องฟ้า ตึกรามบ้านช่อง หรือแม้แต่สภาพแสง indoor ครับ ก็จะมีการปรับโทนสีโดยอัตโนมัติ ด้วยความที่ สอง กล้องหลังมันจะเป็นเซ็นเซอร์หลัก สิบสาม ล้าน แล้วก็เซ็นเซอร์ Portrait สอง ล้านนะครับ แต่ว่า ยู ไอ อาจจะมีให้เลือกกดซูมได้ประมาณ สองถึงสาม ระดับนะครับ คือ สอง เท่ากับ ห้า เท่า ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นระยะของ digital zoom นะครับ เรื่องของความคมชัดเนี่ยที่ระยะ สอง เท่านะครับก็ยังสามารถใช้ถ่ายแชร์ลงโซเชียลได้ครับ ถ้าเกิดแสงพอ นอกจากนั้นก็ยังมีลูกเล่นนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของตัวแกลเลอรี่นะครับกับ เอ ไอ Color Palette หรือว่าชุดสีนะครับที่เราสามารถจะใช้ในการคุมโทนต่างๆของภาพถ่ายได้ ให้เป็นเซตเดียวกันนะครับ ก็คือเราสามารถจะเปิดไปที่อัลบั้มภาพนะครับ เสร็จแล้วก็มาลองเลือกชุดสีดูว่าต้องการจะคุมโทนสีให้ออกแนวไหนนะครับ แล้วก็มา apply กับภาพที่เราถ่ายมาแล้วได้ และในส่วนของกล้องกลางคืนครับ หรือว่า Night Mode ก็มีพวกฟิลเตอร์ชุดสีต่างๆ ให้เราใช้งานนะครับนะครับ จากที่เราไปถ่ายมานะครับ เรียกว่าสามารถจะเปลี่ยน Mood and Tone นะครับของภาพได้เลยนะครับ อย่างเช่นนี่คือสภาพแสงตอนกลางคืนนะครับ ปกติจะออกมาโทนประมาณนี้เลย เราก็เปิดฟิลเตอร์สีครับนี่ครับ ปรับเปลี่ยน Mood and Tone ให้มันดูอ่ะมีความเป็นทองขึ้นดูหรูหราขึ้นหน่อยนึงนะครับ ออกโทนแดงเป็นออกแนว retro cyber ก็ได้นะครับนี่ครับมีเลือกหลายแบบ อันนี้ก็สามารถใช้ในการถ่ายภาพกลางคืนและได้ภาพเซตสวยๆมาเอาไว้แชร์เป็นอัลบั้มก็ได้
ตัวอย่างวิดีโอนะครับจากกล้องหลังของ OPPO A เจ็ดหก ครับ ตัวนี้ก็ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี ครับผม ลองเช็คสีแสงโอ้มีเสียง แมลงด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูการโฟกัสดีกว่า นี่นะครับเข้า macro ออก ประมาณนี้นะครับ นี่กล้องหลังเดี๋ยวไปต่อที่กล้องหน้าครับ นี่ผมกล้องหน้าครับลองเช็คดูก็จะมีเรื่องของสภาพแสงที่แตกต่างเพราะว่าผมเดินอยู่ในร่มเงาต้นไม้นะครับถ้าเกิดลองนี้ออกสลับมาแสงเข้าประมาณนี้นะครับภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของการสั่นไหวด้วยเพราะอันนี้ก็ถือมือเดียวนะครับแล้วก็ยืดไปสุดแขนครับระยะของตัวเฟรมก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องหน้า A เจ็ดหก ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี เหมือนกัน
การออกแบบแล้วก็ดีไซน์ของ OPPO A เจ็ดหก นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับบอดี้ที่เฟรมตรงกลางมันจะโค้งนิดนึงนะครับ เวลาจับก็จะไม่รู้สึกว่ามีขอบหรือเหลี่ยมอะไรมาชนกับมือหรือนิ้วของเรานะครับ มีปุ่มเซ็นเซอร์สแกนนิ้วอยู่ที่ด้านขวาของจอภาพ บริเวณประมาณกลางตัวเครื่องนะครับ โดยสามารถจะบันทึกได้สูงสุด ห้า ลายนิ้วมือนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานมือซ้ายก็เป็นนิ้วชี้นะครับ หรือว่ามือขวาถือก็จะเป็นนิ้วโป้งแบบนี้ก็ได้ ด้านบนก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่สองครับ เอาไว้ตัดเสียงรบกวนนะครับ กับระบบ Noise Cancellation นะครับ ตัวปุ่มปรับเสียงเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจอภาพเลยครับ ตรงข้ามกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือหรือปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ไมโครโฟน พอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพง ส่วนถาดซิมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Triple Slot นะครับ ใส่ได้ สอง ซิมบวกกับ หนึ่ง Micro เอส ดี ครับ ส่วนการออกแบบลวดลายแล้วก็สีสันนะครับ ฝาหลังตัวนี้เห็นว่ามีความริบรับ glitter นิดหน่อยนะครับ ก็คือดีไซน์ Oppo Glow นั่นเอง โดยจะมีเป็น สอง สีด้วยกันครับ ตัวนี้คือ Glowing Black นะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินครับ Glowing Blue แบตเตอรี่ของ OPPO A เจ็ดหก นะครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ประมาณ สอง วันนะครับ เพราะว่าตัวระบบของ ColorOS เนี่ยเขาจะมีตัว Nighttime Standby ครับ เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อลดปัญหาแบตไหลช่วงเวลาที่เรานอนอยู่นะครับ และถ้าเกิดว่ามีการใช้งานหนักจริงๆนะครับ จนแบตเตอรี่ลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะมีโหมด Super Power Saving ขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถจะเลือกใช้งานแอปทั้งหมด หก แอปได้ แล้วก็จะเป็นการตัดฟังก์ชันฟีเจอร์บางอย่างออก เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นสามารถถือใช้งานได้ยาวนานขึ้น โดยในโหมดนี้ก็จะตัดฟังก์ชันการทำงานที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับ หก แอปนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้อายุแบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้น อย่างเช่นการโทรศัพท์เนี่ยก็โทรได้เป็นร้อยกว่านาทีนะครับ หรือว่าพวกแอปแชทต่างๆเนี่ยก็อาจจะใช้งานได้นานประมาณชั่วโมงหนึ่ง ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับ ตัวเครื่องรองรับ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ Fast Charge นะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยจะได้แบตกลับมาที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีตัวของระบบตรวจสอบการชาร์จแบตระหว่างเวลานอนหรือว่า bedtime ด้วย ก็คือมันจะชาร์จแบตเตอรี่อัดเข้ามาที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เสร็จแล้วตอนใกล้เช้าเนี่ยถึงจะมีการประจุไฟเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุของตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้มันเสื่อมช้าลง ว่าแต่ว่านะครับ OPPO A เจ็ดหก ที่เปิดราคามา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีทั้งเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมี จี พี เอส จับสัญญาณได้เร็ว ชิปเซ็ตโดยรวมก็ถือว่าโอเคกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย ในกล่องยังมีอะไรแถมมาให้บ้าง จะแถมพวกเคส หรือว่าตัวของหัวชาร์จไวมาให้เลยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ OPPO A เจ็ดหก นะครับ นี่ อ้าว นี่ครับ OPPO A เจ็ดหก ก็มีตัวเคส แถมมาให้ นี่นะครับ เรียบร้อยหน้าจอก็ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวใส่เคสให้ดูก่อน เคสก็เป็นซิลิโคนนะครับ นุ่มๆคือไม่ได้แข็งจนรู้สึกว่าจับแล้วมัน ตึงเกินไปนะครับนี่ กับตัวเคสซิลิโคนที่ให้มานะครับมีอะไรให้อีกอ่าเนี่ยครับอย่างที่บอกครับมีหัวชาร์จ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์มาให้เลยนะครับ พร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี Type C อีกหนึ่งเส้น OPPO A เจ็ดหก ก็ราคานะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกสองสีก็คือ glowing black กับ glowing blue นะครับใครสนใจนะครับก็ลองไปสัมผัสเครื่องจริงกันได้ครับผมว่าตามหน้าช็อปก็น่าจะวางกันแล้วลองไปเล่นดูว่าเฮ้ยความรู้สึกตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างครับงานประกอบผมโอเคมากๆเลยนะครับบางคนก็อยากจะไปลองกล้องหน้ากล้องหลังมันโอเคไหมนะครับก็ไปลองเล่นตัวจริงกันได้ตามช็อปนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยละกันเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยอยากรู้เพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมพัฒน์และก็ทีมงานลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ